ข่าวด่วนล่าสุดนะครับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับบุกปปงปปงก็คือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับจั่วหัวสุดระทึกตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับบอกว่าจะไปตรวจสอบคุณนายคุณผู้หญิงหรือที่ทนายตั้มเรียกว่ามาดามนะครับเป็นระดับซุปเปอร์ซุปเปอร์ วี วี ไอ พี ทนายตั้มบอกว่า กำลังมีแผนครับที่จะไปขอสัญชาติอังกฤษแล้วจะไปขอสัญชาติอังกฤษเนี่ยนะครับทำไมเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเดี๋ยวผมมีภาพให้คุณผู้ชมดูนะครับเนี่ยแกไปมาสดๆร้อนๆเลยนะครับคือลามละลามไปถึงคุณผู้หญิงซุปเปอร์ วี วี ไอ พี กับพวกนะเนี่ย เนี่ยครับไปยื่นเรื่องที่ปปง นะ ก่อนหน้านี้โอ้โหไปกล่าวหาร้องทุกข์บิ๊กตำรวจที่สน.เตาปูนนะครับก็คดีก็ทนายตั้มบ่นมากเลยมันไม่มีความคืบหน้าเลยขนาดเอาหลักฐานเอาเส้นเงินต่างๆนานาเนี่ยไปร้องแล้วเนี่ยนะครับไม่มีความชัดเจนไม่มีความคืบหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมารอบนี้ก็เลยซัดเลยนะครับเป็นเนี่ยให้ดูภาพต่อไปนะ บอกว่ามีคือไปเจอเส้นเงินเอาว่าแค่เส้นเดียวนะ นะเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยล้าน สองร้อยล้านนะครับโอนกันยุบยับยุบยับไปหมดทั้งตำรวจทั้งคนใกล้ชิดนะแล้วก็ไปทำธุรกิจมากมายอยากให้ปปงช่วยตรวจสอบหน่อยว่าไปเอาเงินเอาทองเนี่ยมาจากไหนทำไมถึงร่ำรวยขนาดนี้และที่สำคัญดูฮะ บอกว่าไปซื้อบ้านนะอยู่ที่อังกฤษนะเอาภาพมาแฉขนาดนี้เลยนะครับอย่างน้อยที่ทนายตั้มตรวจเจอในสองหลังทำไมร่ำรวยขนาดนี้อันนี้ไม่รวมเ, เงินทำธุรกิจอีกเยอะ โอนกันเนี่ยแยะแล้วทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะไปที่ปปชอีกนะครับสองร้อยล้านนะแผนการทนายตั้มบอกว่ามามาร้องให้ทำการตรวจสอบเพื่อทำการยึดแล้วก็อายัดทรัพย์เอาไว้ก่อนเพราะไปทราบมาว่า มีแผนที่จะ เดินทางไป ต่างประเทศครับนะมาดูนะครับมาดูฮะมาดูมาดู แกทำแกอุตส่าห์ทำกราฟิกขนาดนี้เลยนะนี่ โอ้โหนี่ยิ่งกว่าหนังอีกนะเนี่ยยิ่งกว่าโปสเตอร์หนังอีกดูนะ ข้างหลังก็จะเป็นธงชาติอังกฤษใช่ไหมคุณผู้ชมครับสหราชอาณาจักรนะแล้วก็มีเครื่องบินนะกำลังบินขึ้นรันเวย์แล้วก็มีเงินดอลลาร์นะหล่นอยู่บนพื้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ นะโอ้โหนี่ใครทำให้แกเนี่ย เพราะตำรวจดำเนินคดีช้าทนายตั้มบอกว่าได้ข่าวมาว่าคุณผู้หญิงท่านหนึ่งที่อยู่ระดับ วี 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 นะ วี สามตัวแล้วก็ ไอ พี เกี่ยวข้องกับเว็บพนันกำลังทำเรื่องขอสัญชาติที่อังกฤษอ๋อไปขอสัญชาติทนายตั้มบอกว่าขอสัญชาติที่อังกฤษก็ไม่ง่ายนะการจะไปเป็นวีซ่านักลงทุนอาจจะต้องใช้เงินหลายร้อยล้านบาทซะด้วยซ้ำไป คือใช้คำว่าเผื่ออนาคตพลาดพลั้ง จะได้มีที่อยู่และพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปปปงซึ่งก็หมายความว่าวันนี้นะครับที่ผมรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเพื่อขอให้อายัดทรัพย์สินเครือข่ายนี้เอาไว้ก่อนครับขนาดผมเป็นทนายชัดๆผมเอาทุกอย่างประเคนไปให้หมดแล้วถ้าตำรวจไม่จัดการผมก็หมดปัญญานะ พูดแบบนี้เริ่มท้อหรือเปล่าวะแต่ทนายตั้มแกไม่ท้อนี่แกโดนร้องเรียนถึงขนาดเสื้อนะ เสื้อยืดสีขาวทนายประชาชนที่แกกลับมาใส่อีกครั้งหนึ่งโดนร้องเรียนถึงขนาดนั้นเลยนะครับเรื่องมรรยาททนายความเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยแกไปจั่วหัวละเห็นบอกว่าเห็นบอกว่าบ้านสองหลังที่อังกฤษมูลค่าเนี่ยโอ้โหแพงแพงมหาศาลแน่นอนนะครับ เอ่อไม่ได้ยื่นในบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและก็หนี้สินกับปปชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปร้องที่ปปชต่อ มาปปงคุณผู้ชมคือไปที่แกไปหลายที่แล้วนะไปหาบิ๊กเต่าใช่ไหมรองบัญชาการสอบสวนกลางไปหาสน.เตาปูนกองบัญชาการตำรวจนครบาลไปร้องกรตรไปร้องโอ้ยเยอะแยะไปหมดนะครับนี่ก็จะไปปปชอีกแล้วคุณผู้ชมคิดว่าจะได้เรื่องได้ราวหรือเปล่านะคือไปตรวจสอบบิ๊กตำรวจเนี่ยมันพอมันไม่ได้เรื่องได้ราวเนี่ยนะฮะแกก็เลยไปหาปปงเพิ่มเติมนะเพื่อ ตรวจสอบคุณนายตรวจสอบมาดามนะที่บอกว่าเป็นซุปเปอร์ วี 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 นะ ไอ พี เส้นเงินสองร้อยล้านบาทโอ้โหทำไมร่ำรวยไก่มากมายก่ายกองขนาดนี้และทนายตั้มก็ย้ำมาโดยตลอดนะครับว่าถ้าดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กนะก็อยากให้ดำเนินคดีกับตำรวจอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างตรงไปตรงมาภายใต้มาตรฐานเดียวกันคุณผู้ชมคิดมีความรู้สึกว่าอย่างไรกันบ้างครับ อยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคนหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปีถ้าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่ะสนใจพิมพ์ก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ หนึ่งชุดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งชุดสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy ยุคนก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมาสาม สองสามปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้นสามปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจ Easy ยุคนหรือว่า Normal ยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้ สองร้อยยี่สิบบาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ย ซุปเปอร์เนี่ยเนี่ยสองอันเนี่ยซุปเปอร์เลยนะครับ เอ่อผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนมยุคนกับไส้อั่วยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วแล้วมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทำส่งทำสั่งทำส่งสั่งทำส่ง มันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทำไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทำไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่สามปีครับ นะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทำบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทำรถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน นี่ นะ น้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ น้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมีสองน้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริก แมงดากับน้ำพริกปลาร้าทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาร้าแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้ นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียงนะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แคบหมูเมียงนะเมียงปัวจังหวัดน่านน้ำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรเมืองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาแมงดาหรือว่าจะเอาปลาร้าชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็ inbox กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า Facebook นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะน้ำพริกมีสองแบบนะแมงดากับปลาร้าแล้วก็จะมีแค่หมูแบบนี้แถมเข้าไปให้นะครับชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ มาต่อกันที่แกงฮังเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ำแข็ง เป็นสูตรของแม่ผมเองผมนี่กินมาตั้งแต่เด็กๆติดมากนะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเนี่ยคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ ผมทำเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีลให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีซแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท แกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตำรับเลยของบ้านผมอะนะ บ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเขาจะขึ้นชื่อว่าทำแกงเลอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทำแกงเลกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะ นะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่า ก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่ฟรีซมันก็จะเกาะเกาะตัวหน่อยนะ แต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับ นี่ฮะ นะครับ นะอ่าวันนี้ก็มาแนะนำสินค้าทั้งหมดสี่ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่วันหลังค่อยเอามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานงานหนึ่งนี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพ ซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทำข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อย ไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็นสามปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่งทุกวัน ส่งทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจำพวก ชุมชนนะ ชุมชนในจังหวัดน่าน